เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยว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 
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกแล้วนะคะ ในเกม Utopia Origin นะคะ เปิดคลิปด้วยการระบำโชว์ไปหนึ่งที วันนี้นะคะพัดก็จะมาทำคอนเทนต์ทำดาบวาเรีย 20 แปนนะคะ เพื่อหาดาบ legend นะคะว่าจะได้หรือเปล่า ก็นี่นะพัดก็ซื้อของเอามาไว้เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ หลังจากที่ฟาร์มไปอย่างหนักหน่วงก็พบว่าตัวเองไม่ใช่สายฟาร์มนะคะ <laughs> ก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งแปนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการ craft ก็เดี๋ยวพัดเนี่ยจะมาเริ่ม craft กันเลยนะว่า 20 แปนเนี่ยเราจะได้ดาบ legend เนี่ยกี่อันนะคะ พร้อมไหมทุกคนเดี๋ยวเราไป craft พร้อมกันเลย นี่กดเข้าไปนะคะ เอ้าทำไมมันได้ 19 อัน อ๋อเดี๋ยวนะ ไอ้นี่น่าจะไม่ครบอะลูกแก้วนะ เดี๋ยวพัดว่าข้างบนพัดมีอีกนะคะ พัดก็ไปเอาแป๊บ ตัวหนักนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่า 20 แปนที่พัดซื้อมาที่พัดเก็บมาเนี่ย ก็คือจะได้ดาบ legend หรือเปล่านะคะ จะได้กี่เล่ม <laughs> หรือเราจะกินเกลือกันนะคะวันนี้ นี่เอาลูกแก้วมาแล้ว ก็เราไม่ใช่สายฟาร์มนะคะ เราก็ต้องไปซื้อมานั่นเอง <laughs> ขอกินข้าวกินอาหารให้อิ่มก่อนนะ เผื่อแบบว่าจะได้ไม่ต้องเหลือท้องเอาไว้กินเกลือ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคน หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะคะ เอ้ย เอาละแปลที่หนึ่งไปได้ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยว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 เมื่อกี้เห็นเหมือนกันไหมคะ เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว ออกแปลนแรกเลยอะทุกคน คือ อุ้ยแล้วบวก speed 167เดี๋ยวเดี๋ยวพัดเพิ่งตีไปอันเดียวเองอะ ได้เลยเหรอ เดี๋ยว เกินไปแล้ว โอ้ยอึ้งแป๊บหนึ่งคือเมื่อกี้คือกำลังจะกดอันที่สองเลย เพราะไม่คิดว่ามันแรกจะได้ใช่ปะกดไปอันที่สองแล้วก็ เอ้ยทำไมมันมีตัว L ขึ้น แสดงว่าแบบก็หยุดแล้วก็ได้เฉยเลยทุกคน โอ้ยได้มาแล้วครับ ดาบ legend นะ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ติ้งนะ เพราะว่าพัดเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่แบบมาเข้าแรกๆเลยอะอันนั้นอะทำประมาณ6แปนได้มา1อันนะคะ นี่ก็เลยมันไม่ใช่ของใหม่สำหรับตัวละครแล้วนะ โอ้ยดีใจอะได้แล้ว มีดาบเจนใช้กับเขาแล้วนะคะ เอาไปตกโชว์หน่อยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเอาไปตกโชว์ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นดาบ legend ที่เราได้มานะ แล้วคือเหลืออีกตั้ง19แปนอะ เราก็ต้องทำไงอะเราเอาไปขาย <laughs> เอาไปขายแล้วกันเอาทุนคืนนะคะทุกคน ดาบแปนดาบอะไรเงี้ย ขายแล้วกันเนาะ เพราะว่าซื้อแปนซื้อทุกอย่างอะไรเงี้ย มันก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่พัดอยากทำคอนเทนต์เนี้ยมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าพัดไม่ได้ทำสักที ก็เพราะว่าพัดอะฟาร์มไม่ครบสักทีนะทุกคน ฟาร์มเอาไว้แล้วก็เอาไปใช้อะ เนี่ยดูดีของก็เหลือเต็มเลย เพราะว่าแบบ เฮ้ยมันอันเดียวเลยอะ <laughs> ว้าว แบบนี้มันต้องฉลองแล้ว นี่นะคะ ดีของเหลือเต็มเลย โอ้ยเดี๋ยวเอาไปขายแล้วกันเนาะ เอาทุนคืนอย่างน้อย เพราะว่าอันเนี้ยคือพัดไม่ได้จะทำขายนะดาบอะพัดจะทำใช้เอง ก็ถือว่าดวงดีไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ท่าระบำท่านี้นะคะ ที่ทำให้เราได้ดาบ legend มา ก็แค่นี้แล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้ว ขออนุญาตไปดีใจก่อนนะคะ <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย